สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับผม
報酬があるみたいですよ。
รอบนี้เราก็กลับมากับกิจกรรมเดิมที่มาใหม่ กับ Monster Hunter R I S E นะครับผม Remaster นะครับ ก็มีการแจกกาชาฟรีนะครับผม ไม่รู้จะแจกกี่วันนะ ยังไม่ดูประกาศ แต่ว่ากดก่อนเลยครับ กดเร็วก็เกลือกดช้าก็เกลือกดไปเลยนะครับผม สองตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้มานะ ด้วยความไม่มีดวงนะครับผม เขาเพิ่มอัตราขนาดไหนผมก็ยังไม่ได้อะไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร โอเค ดูประกาศสักหน่อยแล้วกันนะครับ ประกาศก็จะมีการ maintenance นะครับ เอา Event Update Hunting Festival สอง กลับมา Mission Code R I S E นะครับผม Revival นะครับผมตรงนี้ อ่า แล้วก็ Master Utsushi Challenge สอง นะครับผม มีการใช้ Challenge Daily นะครับ ใช้ X Complete Story Area เล่น Co-op แล้วก็ Complete Event Stage สี่สิบ ครั้งนะครับผม ก็จะได้ตัว ticket มานะครับผมนะแล้วก็สัปดาห์ถัดไปนะก็จะเป็นเรื่องของ Excel Roll นะครับผม และเล่นจอขอบ Hard ยี่สิบ รอบ สัปดาห์ถัดไปก็จะใช้เป็น Palette Walnut นะครับผม ก็คือ สาม สัปดาห์ต่อต่อกันไปนะครับ ทั้งเดือน อ่า แล้วก็มี Event Support Creator นะครับผม ให้ ticket ฟรีนะครับผม โอเค ticket ฟรีคือน่าจะเป็นตัวนี้นะ วัตถุดิบนะครับผม ticket ตัวพวกนี้ เอาไป craft ของถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยครับ มีการ์ดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ล่อไปนะครับผมเสร็จวัสดุเอาไปทำอะไร เอาไปผลิตของ อยู่ตรงไหนวะ นี่นะครับผมก็มาผลิตของการ์ดที่เรายังไม่ได้มาบางใบที่ผมยังไม่ได้ห้าดาวเดี๋ยวผมจะไล่เก็บให้ครบห้าดาวให้หมดเลยนะครับผม อันอื่นก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะฮะตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค นอกจากกาชาตรงนี้แล้วนะครับผม เราก็จะมีกาชาตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ นี่ฮะ ที่ผมยังไม่ได้กด คือเขาก็แจกแจกมาแหละ แต่ว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเกลือ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เกลือมาประดับ เพิ่มตัวของเศษมาสำหรับการอัปเกรดนะครับผม แล้วเสร็จแล้วจะไปเล่นกิจกรรมกันครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะ ในคลิปเก่าๆของผมเองก็คือกิจกรรมเดิมนะครับ R I C E คิดว่าการเล่นก็คงไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการใช้ตัวสลิงโยก โดดโยงไปโยงมาตามหาของไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นกันคล่องๆก็จะเป็นเกมที่สนุกและค่อนข้างไวนะครับผม เอาจริงผมก็จำได้แค่คลับคล้ายคลับคาแล้วก็ลืมๆไปแล้วว่ามันเล่นยังไง ตรงไหนต้องเอาไปเก็บของบ้าง ก็เหมือนกับว่าได้เล่นรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ ตามหลักการแล้วเกมนี้ถ้าเวลามีกิจกรรมอะครับ แล้วมันกิจกรรมซ้ำเนี่ย ก็ควรจะศึกษาไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะได้มาถึงปุ๊บเล่นได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเลยนะครับผม แล้วบางคนสงสัยว่าทำไมผมต้องเล่นทุกระดับนะครับ เพราะว่ามันมีการแจกของครับ ประมาณสัปดาห์หน้าอะไรเงี้ย ทุกๆประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันจะมีการแจกของว่า อ๋อ ตอนนี้มีของแจกนะครับผมตอนนั้นอะไรเงี้ยครับผม โอเค เราไปลุยกันดีกว่า เขาบอก เอ็กซ์ สี่ ใช้ได้ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็เอาอาวุธที่เป็นเกี่ยวกับอาวุธของกิจกรรมนี้ไปเล่นแล้วกันครับผม จะได้เพิ่ม point เยอะนั่นเองนะครับ อ่า แต่ตัว X เองไม่ได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ ตัวละครตัวที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์คือใคร ล็อกบอนัสหรอ โอเค ใช้ล็อกบอนัสก็ได้ มา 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 เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมจะเล่นแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ความลุ้นก็คือจำเนื้อหาไม่ได้นี่แหละ แล้วต้องเก็บกี่ชิ้นจะได้ S นะครับผม มา เนื้อเรื่องเหมือนเดิมครับผม
あれ、どうですか？大丈夫です。
เราถูกเรียกว่า Hunter นะครับ ก็เหมือนคราวที่แล้วก็คือเป็นกิจกรรมที่เราถูกเรียกว่า Hunter เพราะว่าเราเป็น Maverick Hunter แต่จริงๆแล้ว Hunter นี่คือ Hunter ในโลกอื่น เพราะมันคือเกม Mon Hun หรือ Monster Hunter นั่นเองนะครับผม มอนฮันนี่ก็เป็นเกมที่โด่งดังของ Capcom มากๆนะครับ ที่เรียกว่า
新規データの
อ้าว เปลี่ยนหน้าตาไปแล้ว
ふうふう、どうですか？さあ。
อยากได้ตัวช่วงนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าเก่งดีนะครับผม เนี่ยฮะ
そうそう、はい。早速ポチッ。プレいきますよ。
โอเค เราต้องตามหาของทั้งหมดหนึ่งอัน อ้าว อันเดียวเองเหรอ อันเดียวเองเหรอ เอ๋ หาอันเดียวด้วยนะครับผม เปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปนะครับ ตรงนี้ให้ยึดโยงแล้วก็โดดนะครับผม นะฮะ โยน โยง โยงแบบนี้แล้วก็กระโดดนะครับ วิธีการโยงให้ดีก็ดึงและเล็งทิศทางนะครับผม มันจะขึ้นไปนะครับ ดีขึ้นไปได้ ผมจำไม่ได้สิ ต้องเก็บกี่ชิ้นนะเนี่ยตรงนี้มีไหมนะหรือเราไม่ต้องเก็บไอ้พวกนี้เลย มันเป็นแค่ buff damage เฉยๆ เนี่ยลืมหมดเลยครับ เป็นไงล่ะ จำอะไรไม่ได้เลย ความจำเลอะเลือนมากครับ Memory loss ไปแล้วครับ ล่วง คือจำไม่ได้ว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น แต่ก็ช่างมันฮะ ก็คิดว่าน่าจะไม่จำเป็นต้องเก็บครบทุกชิ้นก็ได้มั้ง จำได้ว่าต้องมาสู้ไอ้ตัวนี้ครับ แล้วก็ อ่ารอเวลานิดนึงให้มัน drop ของมาแค่นั้นเองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนการเก็บชิ้นเยอะชิ้นน้อยเนี่ยรู้สึกจะไม่มีผลกับอะไรเลย
イレギュラーデータ。
monster ขนาดกลางนะครับผมก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ยิงทีเดียวตายแน่นอนเพราะเราเล่นแบบง่ายครับ
いきますよ。
ปาระเบิดใส่ตุรุม ให้รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเผื่อมีของ drop มา นี่ฮะ แค่นั้นเอง นะครับ คืออย่ารีบไปนะครับผมรอให้มอนมันตายแล้วก็ drop มา ถ้าเราใช้เชือกดีๆ ก็จะเล่นสนุกเพลินๆได้ครับ เป็นด่านที่ออกแบบมาให้เราได้สนุกกับการไต่เชือก แล้วก็การ control นะครับผม ถ้าเรา control ดีๆ ก็เหมือนกับว่าเราแทบจะไม่ต้องกระโดดเลยฮะ อ้าว โดนแยแมงมุมซะงั้น บอสแล้วครับ ซิกมา นะครับผม เหมือนเดิมฉากเดิมๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ เล่นกิจกรรมเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่า
ふむふむ。
ซิกมาที่เป็น irregular ในโลกมอนหันนะครับผม มีตัว M ขึ้นมาด้วยนะครับผม เรียกว่าแมกนาซิกมานั่นเองนะครับผม แน่นอนว่าปาลูกบอลทีเดียวก็ต้องตายอยู่แล้ว เพราะว่าเราแข็งแกร่งไงล่ะ นี่ไงล่ะ โอ้โหปาระเบิดลูกใหญ่มาก เขาบอกว่าไม่ตายนะครับผมไร้ซึ่งจุดอ่อน นี่ พระเอกมาแล้วลาทารอสเอ็กซ์ อยากได้ตัวนี้มากๆเลยครับ เท่สุดๆ แล้วเขาก็มาที่คาดบอส จบ แต่เขาบอกว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งใน Rockman X นะครับผม ในจักรวาล X เนี่ย ซิกมาจะมาถึงแค่ภาคเจ็ด ในภาคแปดจะไม่มีซิกมาแล้วนะครับผม คือกลับมาไม่ได้แล้ว เมื่อเกิดการวิทยาการหุ่นยนต์นะลูมิเน่ก็เข้ามายึดครองนะครับผม ชุดก่อนนี้เท่มากๆเขาว่าโจมตีดีมากเลยนะ อยากเล่นเหมือนกัน เขาว่า damage แรงมาก คราวที่แล้วครับ พอจบกิจกรรมนี้ปุ๊บ มันจะมีกิจกรรมที่เอาไว้ raid บอสนะครับเป็นซิกมา เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยแหละวูฟซิกมาตัวเนี้ยมาสู้อีกทีหนึ่งแต่ว่าเอ้ย ไม่ใช่วูฟซิกมาสิ น่าจะเป็นซิกมา เอ็กซ์ ห้า ป่าวะจำไม่ได้แล้ว นะครับผม ก็ ทำ damage ได้ดีๆมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีไหม ถ้ามีคิดว่าน่าจะเป็น guild raid นะครับ guild boss ในการสู้กับ เอ็กซ์ ห้า บอส X หรือ เอ็กซ์ หก เนี่ยแหละครับ ก็ได้ของกันไปนะครับผมของตรงนี้สุ่มนะ ถ้าเราอยากได้ของนะครับผมให้สุ่มทีละหนึ่งครั้งนะเพราะว่าโชคมันไม่เหมือนกัน เรากดห้าครั้งอาจจะได้ของที่ดีไม่เท่ากับหนึ่งครั้งก็ได้ แล้วก็เลเวลการ drop ของครับมันจะ drop แยกกันระหว่างความยากต่างๆนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราอยากได้ของความยากบางอย่างเราต้องไป drop ของชิ้นยากๆด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะ drop มาให้สร้างให้ craft อาวุธได้นะครับผม craft ของต่างๆได้ก็ยังไงก็คอยติดตามชมกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอปิดท้ายด้วยการกด หนึ่งพัน เม็ดแล้วกันเนาะ เป็นที่ระลึกเฉยๆนะครับผม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม่ซีเรียสนะครับผม เป็นซีรีส์ collabo ที่ผมไม่ค่อยอยากจะได้อยู่แล้วเพราะว่าดวงผมไม่มีอ่ะ นะก็ถือว่าเก็บกาชาเล็กๆแล้วการจ่ายพันเม็ดเอาพวกแต้มมาอัพของแล้วกันครับ อ่าก็ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปหน้าจะเล่นอะไรคอยติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้
集があるみたいですよ。
ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ